น,นี่ครเห็นบ่นบนตนนยยๆๆะ่ะอือยอดใหญ่ๆแหละดูหลังไฝหมาเป็ดมนาว <c oughs> ทักทายสบายดียามแดงๆมื้อนี้เฮาสิมาซอมมองไปใส่อีกมื้อน,นี้เพราะว่าอยู่นี่นะปลาลายเามาหาปลาได้ก หาเมื่อไว้กินพร้อมส่วนอันนี้ก็ยักแห้งแล้วนะจะเอายางไวน้นี่นี่ก็มก,กี้ป้าก็สุกละไปตอนนี้ไปหาใส่ม่องก่อนไปใส่ม่องก็ไปทำกันหมดทุกคนแล้ววันนี้จะหาหลออเก็บพักพร้อมวันนี้นะ เก็บผักตะเปียเก็บเหงาท,างท้องแคนมามาหนึ่งกินมากลับไปไปมิดกุโต้เลยมากะเรือบหมู เห็นยังไงเรียพักนี่พักหนอกแม่นบอกฟังหนอกอเบกบบบบก,กเห็นบบกผักกะเปะนะผักตะเปียกฟังนี้แหละพอพอป้ามาคืนนี่ปลาคอปลาคอยาย,ยตัวหนึ่ง กับประดุกซองโตเมื่อคืนนี่แต่ว่าบ่บหูจักแน่จะเอามันนะบริอาผาเอาอยัางมาจนแม่ทั้งมอกับบาสุพงกับพากันเก็บเอาพักหนอกใบโบบกจะเลื่อนพักวันนี้ <laughs> เขาเอายังไงเนียจ<ะ>ักเฮอหยาข้า <c oughs> เป็นคือละล่างอ,อ,อย่างฝักตะเปียกอย่งนี่มัน็นต้หยอดกำงาม,อม,อมเอาไปหลวกกิน โอ้หมวกกับเก็บเป็น hmm. ว mm ่า hmm. ฟ so mm ักตะเตดนะเดี huh. so oh. mm ๋ยวไล่ละไปมองนั่นไล่ฮะนะเดี๋วนี้ก็ เห็นบ่นตัวน่ะย,ออยายะดยังไงอะไัน้ำปักน้ำปักจะเปียกปักปเก,กิน,นหน,นานเลอยู่นี่เริ่มขาดฟังละ่ะ มันเย็นมันเย็นเราไปย่างย่างละไผักกันเลยย่างหนามและผักย่างมาพี่มันจะมีแป้นน้อหนาวมันละนาวเนาวย่างเด็ก เจ้ากระตุยคือกันเออเอไม่เน uh like ี่ยหน่อยหน่งามมาดิใหญ่พอมนี่

Tốt đấy lúc ơi Má lại cả té Hết rồi, hết rồi, bằng đây đi Mình lèn khuyết nỉ nè Má cả kiểu viên, kiểu viên chứ mở lần bắp của nè chắc một bầy dù sai cựu cố mày công đi này ô phu phù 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 phù, phu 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 บางนี่เห็นหอดปลาประกดลายได้เมื่อคืนนี่ยามันลายกับมันหน่อยลายน้อยนี่ใส่บ้างตัวนี้ <c oughs> นเล็ดตัวนานี่ <c oughs> นายอาศัยใส่ยูนีบ้างใส่บ้างนี่นะด่างหนึ่ง ต้องมองประซิวน่นะใส่สรุปมหาเสือขึ้นไปใส่อยู่เทิร์นู้น่ะมองหอ,อยไก่สะก็ไลยลายอย่างนี้สนงะสัย จักลูดกันอย่างนั้นดำจะนี่หัวจะจอจะนี้ลุกขี้อัดว่ะเหนไตะเพียอยู่นี่นะมีแต่ต้นยัง้งอันนั้นล้วแสบตัวกำลังอยางออกก็้วแสบไล่เอาประส um. yeah. uh, like. ีว่างนี่ก็ไมไได้ลายเอร มาไล่อาสาก,ก่อนแล้วก็อาจังไปใส่ปลาไหว้เทิงค่ะมองดูนะปลาซิวนะมามมาไหลก่อนเอามองปลาซิวนะลกูกไปไหนไปไหนก็นมพี่บอห่าน<า>ไปงมใส่ตัดไปนี่มองดูมันว่าทีละโม,ม่นะคะไล่อาสาก,ก่อน มันถือมองถือปะหันถือสลามใส่แล้วก็หน่งไปหันเลยบ่าไหลเอานน่ไหลเอาสะกอนเจ้าไหร่ไปไปใส่ปลา ยังไปหันพอเดี๋ยวจะเบิ่งเอามันถึงตรึดแลงถืออะไวได้โหลดคือว่า Ừ. Thuyền bác Thuyền về phải là, Nó bằng tốt đây chép đây Nào, có xìu, xe lại cả hữu lời, quả thử lại ปลาบะลายเนาะบะลายถึงหน่อยเดียวรูมองอืมตัวเสมันหน่อยหน่อยรุดมองไปจักจะซิวรุนหน่อยนะลายบะผักตะเปียกนะลายกินยังเนหะเต็มละใส่ระวังนี่ ปลาลายนะปลากัังก็มีด้ฮะเอากระยังมาใส่เลยยังมาใส่ป,าปาาลาปลาถือบลายปลาถือเห็ดลายแต่ถือบาลายเหลี่ยมเหลี่ยมตัดของใส่หันมาใส่ปลาไหวบัดนี้มองมืออื่นเช่าจังสิด้มายาม ยามกะถึงในนอนและวมองเอ็นนี่นะโอ้กาลากเอาอนะันนาหมดละหลังเอาไปตองมดน,นละแท้ๆนี่ของสาดแหละใส่เรียบๆคอนไปพูดเลยวางนี่ใส่ละถึกลดตัวใหญ่นี่ปลาซิวปลาซิวเข่า ของป้าไบห้ามันของป้าไหวปลานีแก่ป้าปลาแก่มากโอ้น,นี่ก็ถือลายโตแล้วผเสาวจังสีมายามน,นะใส่ป,ป้าไหว หล่หญิงต้นหนาขึ้นไปยังนะเดี๋ยวไล่พอกินแล้วเขาตะเปียกันเดือกินล่ะลองพีได้คือเขาจะมาใส่ว่างนี้นะมันนี่มองนี่เป็นว่างยัน เมื่อคืนนี้บริไซย์นะวางนี่ไีนไรถแล้วบ่งานมันมนี่เลยเด้อให้เบาสมพงลงใส่มืนอนี้วางนี่ยังบ้นไริษสยเลยได้วาง

ตัวใหญ่เลยนะตัวพิทุปลาซิอยู่กับปลาซิอยู่ใหญ่ใช่ไหอ๋ออยู่ดีให้เป๊กซีแล้ปิดบัวไว้แล้วจะดีนะป้าป้าป้ามีปีติเนาะเ่าสมพงษ์ใส่ว่างนี้ว่างนี้แหละปลาลายเมื่อคืนนี้นะใส่ตัดไปหั่นเลยใส่ไปพูดด้อ ตัดไปผูกหนามพอดีใส่มองเลยนะบนหล็กเกินไปปลาใส่แล้วก็ถือปลาซิวไม่ถือตัวใหญ่ๆเลยปลาซิวเขากตั้งไหนก็พักกันกนาวดงาวดงไฟล่ะ ตกตาเอาไเก็บเอามาขโมโหล่นพร้อมไปตำเพื่อว่าเดีนะ๋ยวหาปีนถกกใหม่หลังไฟมาเปียกะนาวหนาวว่าแ้วแล้วรถแม่นถือเลยนะมองตีงหรอตอนนี้ก็ใส่มองแล้วนะบัดนี้สิได้พากัน หลอกขึ้นไปทางนี้เลยก็สีหลาะเมื่อเลยไปเมือม่อเลยนะปุ่นขึ้นก่อนไปมีควายนั่น,นนี่ว่าแมลงจะม,มีด่างพิง <laughs> ไฟกันนะ <c oughs> จะหน่อยจังสิพากันเมื่อ,อ,อมีแต่มื่อเศร้าอะไรจังสิพากันมายามมองมแต่คิดว่า,วาถือคือเก่าอยู่นี่นะเพราะว่าปลาลายเป็นได้นาวะ หนาวแน่เป็มเลย,ยจัลย่จลงนั่งตื่นประจ้าอ่ะกองก้าดเดานอนนี่ก็ลจี่ปากินมีนข่าวอะไรเลยเมีข่าวอะไรตอนนี้นะจะหาขกินข้าวปไปเมือ่อยากไปนี้ฟักตะเปียกันจนเต็มยางมะนาวจะมันนอนนี่แล้วอือไป นนังี่นะลุกแด้โม้อยาคอนแก่นตอหน้านะ้ะหมอ้อนีนนะ่ยาคอนแก <c oughs> ่นเด็อ่ะ <c oughs> อ่านและวปะงาทางทีเลย เฮ็ดน้ำพรนนี่คืออยากอย่างเนาะแถวนี้แถวนี้ที่ปลามันยังลายนะเพราะว่าคนเขาบ่ก่อยมานะทางมันยากแล้วมันไกลผมจากบอลเท่านออนขึ้นมากนี่็ไกลได้ห่างมานี่ ดูงดูข้างดูเบอร์นี้เป็นสันผู้หน่อยหนึ่งมันจะหมอยหย่อนแขนมีนจะหอยไก่สะแทน เมื่อเลยทำละทำละะเมื่อบอนเพื่อขึ้นไปยังด้านแตงโมจะขึ้นด้านอยากไปหาดีใจประมคกหอดบอลล่ะเห็นละหอดหนอดเห็นนอเน หิวเขานะตอนนี้มาหอดบอร์ดเลยกันหิวเข่าละกินขีปลาเนี่ยแหละหมกขีปลาอุ่นท่องก่อนหมกขีปลาข้าเข้ากะจุนกระเด็นยังไงจังดวกพักตะเปียกกับยังมันทุนก่อนหิวเขาแห้แหแหง ่ปากินอุ่นท้อมก่อนจะนอยจังเห็ดกินจบดีกาบหิวขาวแห้งใช่เวม้มาติด่ากอ,อ,อ่ะเอาไปมงอุ่มดีอุไปดี เดี๋ยวละคนหิวข่าวแห้งเออจะไปกินบ้านข้าวน่าข้าวแดงยูฮันเน่ข้าวมาจงมึงเขาดูพักระเปียกข้าวยูฮันน่ไม่ใช่อหรจแงหมอดจกตัมห้อหลนไปเลตัาห้วหลอน ดังไฟไว้นะฟื้นมาไหวเพราะว่าอากาศมันหนาวปลานี่ก็อูดควันไฟหมดละเป็นปลาดำหมดละบ่คือปลาห่าวดีละปลาดิบไทยจมดับจะได้อะไรมาตั้งหมดตั้มมาโครโอนกับโบเสบกินกับโบไรส่วนใหญ่ไปใหญ่มากอยู่อย่างไหหมูกินน้ำหมูหมูบ่กิน แสบประมุกตามฮอร์ลนนะเพชรเท็มปานี้ย <basics> like ังก็ะเจื้อยเมนีอากาศแบบหนาวๆนะไก่กะมันมันบกคัดเลยไก่ปลากะท่านาแมตเตอร์โม่กำลังสิหนึ่งเขา เดินมองนี้สิต่มผักตะเปียกบ่หลวกผักตะเปียกเคยก็รำมีนมาแล้วมาเคยก็รำมีนน่ะหนึ่งข่าวก็เคียงก็ขาเดียวเกียงฮักขาบรรลอดล่ะยังไงบ่ในสิลวกพักบ่บ่ในีหลวกพักกินตะเปียก สิหลวงม ouais. ัดเดีเฮย่แหกินมมอาไห้ลวกมืออื่นน้ำหลวักในน้ำพวกนอนอกลวก่าเขากินซดัหน่อกแหวนบ่ลวกระเชไปกินดกระเชใบวบกเขาเอิหน่อคนอ่านจีกับใบวบกอันเดียวกันคนอ่านเดี๋ยวใบบกกันนั่อีกนอกับใบวบกแหวนบ่ซะ ปบกมาว่าแพงน้อยๆ่เบกมาบัลลยดึงมีแต่เยาเงานพักะเปียนหี่กะพอบอกนี <S <S s <S so ่หยไงบ้ยอิมเล้สำรับอเดิกินหลายเถอะอ้าพ่อกินบอมดได้เอาไกินแตบาทน้ำำแล้วนะตอนนี้กะลมก็แห้งแห้งเสียงอูออยู่แต่มอก็ลงล้างสวย ลางสวยกับหยไปน้ำลุกลวกผักแล้วพสะพงก็จะไปเอาปลาไปคั่วอันนี้ก็สิตมตมผักอิ่มครับปนปลามาอนี้ ฉันตั้งมอว่มีแนวเห็ดนังอยู่บัวชอยมูนังล้ี่เห็ดพ่เอน่เขาอ่าขึ้นแล้วบอกเขานะบสอะพักนี่กะสุกเลยนะนลดอกตอาดอกพักกะสุกแล้วบ้านี จนมาสมพงก็เอาหมอไปอันต่มปลาต่อปาต่มปลาปนเนาะแซ่อันนี้ผนปลาอันนี้ดวกพักกินขาวแรงก่อนนอ่องออืร ืมมกากินข้าวน้ำกันทุกคนมอมุนี่ยีุกคนขัดลิ้นแคบบอบนปลานะแคบแคบ มีแสบไปเลยใสแสบไปดีมีแสบค่อย้างเ่างแสะแม่ดังแสะเป็นเพื่อนดังแสะไทยป่าไทยป่าแสบหวานหวานแสบอร่อยบ้องแท้คีวีเี๋ยวบ๊ท นั่นก็แฉยโบดโดนเลยฝ้ายกระลุกะปลาห่าวมา่ล้หปะนี่นะก็หย่าออกแลวมาก่อปวดกบอนั่นละกะเบ้แห่สนกินขาวแล้วนะปันี้ายนกรลุกแห้งอะไรปลาหาวม่อนั่งเถอสามคนนี่บ้านอิ่มอยู่นปลดันหมดนนงหมูแห่งกินลายบมาตุ

ันนี้เขาก็กินข้าวกินน้ำแล้วแล้วก็สิได้พักผ่อนแล้วเพราะว่าเมื่อน,นี้มันหนาวบ่ได้ไปหาอา,ากาศที่แยังดอกหนาวหนาวแห้งอะไรมื่อันนี้แล้คลิปนี้ก็สิได้ไปคลิปไว้เพียงเท่านี้แหละขอบคุณขอบใจที่ติดตามนะครับสม้มคลิปหน้าพอกันใหม่